สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาตู้ครับนาตู้ฝันแม่นเนาะครับเนาะฝันเห็นผีอ้ายเมื่อคืนนี่ครับผีอ้ายมาหาว่าซั่นครับ เอฟ ซี พาไปใส่เบ็ดกบครับอยู่กลางทุ่งนาพุ่นครับ เอฟ ซี ได้กบหาโตครับแต่ที่สำคัญนั่นผีอ้ายบอกเลขครับบอกเลขสามตัวเด็ดๆครับสามตัวบนสองตัวล่างครับงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับต้องมาถามกับนาตู้ของเฮาครับว่าผีอ้ายมาบอกตัวใดเนาะไปรับชมกันครับสวัสดีครับนาตู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมนาตู้ครับฝันแนวไหนกว่าครับนาตู้
ค่ะ
โอ้ย นอนฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
ครับผม
ฝันว่าอ้ายผู้มันตายนะอ้ายผู้ตาย
ครับ
ไม่กิ่ง
ไวกิ้ง
พาไปใส่เบ็ดกบ
ครับ
พาไปใส่เบ็ดกบ เบ็ดนั่นประมาณเจ็ดดัง
เบ็ดเจ็ดหลัง
อ่าถือกบนั่นห้าโต
เบ็ดเจ็ดหลังถือกบห้าโต
ถือกบห้าโต
ครับ
ก็เลยว่าห่วยไปใส่เบ็ดกบนี่มันก็เบ็ดเจ็ดดังมันก็ถือห้าโตมันคือบ่ถือวัดสุโตข้อยก็เลยว่านะ
มันถือหาหลังเนาะ
อืมไวกิ้งก็เลยว่ามันเป็นร่างบอกเลขตัวแบบนี้ไวกิ้ง
ผีอ้ายนั่นว่า
อ่าเป็นร่างบอกเลขตัวเพิ่นว่าเอาให้ให้มึงว่าตัวใดเอาถ้าเป็นร่างบอกเลขเพิ่นว่านะ
ครับครับ ครับ
เพิ่นว่ามันก็เจ็ดเก้าห้าเด้อเพิ่นว่า
เจ็ดเก้าห้า
เออ
ครับ
เพิ่นว่าเจ็ดเก้าห้าได้ตู้เพิ่นว่า
ครับ
นะ
อืม
บ้านนี้อีกสองหลังนั่นบ่ได้ใส่นะเพิ่นว่าสองหลังบ่ได้ใส่เป็นหยังคือบ่ใส่มันเบิด
ครับ
มันเบิดเหงี่ยเพิ่นว่ามันเบิดเหงี่ยมันเบิดมันเบิดเหงี่ยเพิ่นว่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นตีเป็นเลขมันสิเท่าไหร่ล่ะถ้าเป็นตีเป็นเลขนะมันก็สิบสองเพิ่นว่า
สิบสอง
เออ
อืม
เลขสองตัว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
หรือว่าเจ็ดห้าเก้าก็ได้เนาะครับ
อ่ากลับเอา
แต่พี่แต่พี่อ้ายนั่นบอกเจ็ดเก้าห้าครับ
อ้ายบอกเจ็ดเจ็ดเก้าห้า
ครับ
เจ็ดเก้าห้ากับสิบสองนี่ล่ะเธอว่านะเลขสองตัว
อืม ครับครับครับสิบสองหนึ่งสองครับ
อ่าไปไปใส่ก็ไปใส่ทงหน้านี่ละ
ครับ
หน้าแดงๆมันคือสิมีกบว่าหน้าแดงๆเออใส่กบหน้าแดงครับว่า
ใส่นาแล้งนี่บ่ครับเดี๋ยวนี้ บ่แม่นหน้าฝนหน้าดำนาบ่
บ่บ่พาไปใส่กบหน้าหน้าแดงเลยมันสิมีกบบ่เด้อมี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 เพิ่นว่า
ครับ อืมครับ
ไปใส่แล้วกบละถือห้าตัว
อืมเก้าห้าห้าเก้าก็ได้
เก้าห้าห้าเก้า
ตัดอยู่ในเลนอยู่ในนี่นะครับน้าตู้
ตอนนี้นี่เวทกับเกตเพิ่นมาได้อ้ายเออเวทกับเกตหลัง
เบ็ดก็เจ็ดหลัง ครับกบก็น้ำเก้า
กบก็น้ำเก่า
ห้าตัวอีก ครับ
เจ็ดเก้าห้าเพิ่นว่าอ้าย
เจ็ดเก้าห้า
มันเบ็ดเหลืออยู่สองหลังกับเหยื่อเหยื่อขาดอยู่อันหนึ่งนะ
อืม
เพิ่นก็ว่า
ครับ
เบ็ดก็สองเหยื่อก็ขาดอยู่อันหนึ่งก็หนึ่งเท่านั้นแหล้วเพิ่นว่าหนึ่งสองน่ะเลขสองโตเพิ่นว่านะ
อืม หนึ่งหนึ่งสอง อ้าว สวยงาม สวยงามเนาะครับเนาะ
ครับ
จั่งใดอีกครับบาดนี้พี่อ้าย
มานี่เอาติล่ะเอาไปต้มเลยเพิ่นว่ากบเอาไปต้มกูบ่เอาน้ำดอกกูให้มึงหมดเพิ่นว่าน่ะ
โอ้ ให้เบิดเลย
เออให้หมดเลยเพิ่นว่า
อืมครับ
กูบ่เอาน้ำดอกเพิ่นว่าน่ะบาดนี้
ๆ ๆ อืม
เออกูสิเมียแล้วบาดเพิ่นว่าเจ้ากูกินนำข่อยบ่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 กูฟ้าวอยู่เพิ่นว่าน่ะ
ครับ ครับผม
อ้ายก็ได้
เออ
ข่อยก็เลยหูเมียก่อนนั่นน่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ฝันก็ซ้ำนี่ล่ะฝันเห็นอ้ายเป็นอ้ายผู้ตายไปนี่ล่ะ
อืม เอา เอาตามนี้แหล้วเนาะครับน้าตู้เนาะ
เอออ้ายผู้ตายไปนี่ล่ะบอกเลข
ครับ อ้าว ทีมงานกำลังจดนี่ครับ จดแล้วแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับ ขอบคุณครับน้าตู้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของน้าตู้ครับ เอฟ ซี เลขของน้าตู้ครับ เลขสามตัวครับ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า ครับ เลขสองตัวก็คือ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองหนึ่ง กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับ เลขสามตัวก็ตัดเลนครับ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า ครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าตู้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงเดินทางไปทำบุญมาครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ